ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ NBA 2010 นะครับ และตอนนี้ก็มาถึงการฤดูกาลเล่น <laughs> ไม่ใช่ก็นะครับ ก็พบกับลุงพีนะครับ ก็ช่วงนี้ทำ Minecraft Standard ก็ได้สักประมาณ 60% แล้วนะฮะ ก็ที่สัญญากันไว้ตอนที่ 8 นะครับ ก็ประมาณตอนนี้ทำได้ 10 นาทีแล้วเหลืออีก 10 นาทีนั่นเองนะครับ นะ ก็โอเคตอนนี้เราอยู่ใน NBA Live 2010 นั่นเองนะฮะ แต่ตอนนี้ปี 2013 แล้วนะครับนะเราก็มาดูลุงบีเล่นเกม NBA บ้างนะฮะ โย่แมนสวัสดี เอ้ยว่าไงเพื่อนนะ ก็การแข่งขันนี้ก็เราจะเล่น คือผมก็จำไม่ได้แล้วว่ากดตัวไหนดังอะไรยังไงนะฮะ shooting นะฮะ เราก็นะครับ LA Lakers อะไรก็ว่ากันไป ชูต3แต้มนะฮะเจมส์นะครับ ก็ตอนนี้ งงอยู่ โอเคนะฮะมา เราจะ play เกมกันนะครับ ไปที่ในส่วนของนี้เลย อันนี้แข่ง แบบธงชาติ
Now I'm the one that you call when it's time to ball.
เหรอ
I'm with my West Coast. It's a three-peat, y'all. Came on lock from the top of the key.
นะฮะ
Merce Quick and J-Rock is hot. We hit for three, we here. Meant to be, no fear for enemies.
แข่งกัน แล้วนะฮะ
You feel the energy, we near infinity. We timeless. Rhymes just find us to speak through. About to put the full court press on your weak crew. You can't defend, you fake, you so pretend. It's up and going in. Now watch me go for 10. Star in my own right, you better play your zone tight.
เน็ตนะครับ
'Cause when I'm in my zone, you know I'm gone all night. Shoot the lights out, mustard out the hot dog.
โอเค
Who else supposed to heat the game up?
การ แข่งขันระหว่างนิว
Cause it's not y'all, let me light your curn.
เจอร์ซีย์แล้วก็ลอสแองเจลิส LA Lakers นะฮะแล้วก็เน็ต
When will these kids learn? You touch an NBA live wire and get burned.
นั่นเองนะครับ ไปเลยดีกว่านะการแข่งขันครั้งนี้นะก็ลุงพีก็มาเล่นกันสนุกๆนะครับ จำได้แล้วดังเล่นยังไง เฮ้ยเยอะ ชน โอเคเราดังไปแล้วนะฮะ เน็ตแล้วก็ Los Angeles LA Lakers นะตอนนี้ก็เริ่มการแข่งขันแล้วฝ่ายที่เป็นบ้านนั้น ลืมอ่าน LA Lakers เป็นฝ่ายโฮมหรือเปล่า นี้ก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับ โอเคนะเจ้าบ้านคือ LA Lakers นั่นเองนะครับ LA Lakers Los Angeles กับ New Jersey นะฮะ ในส่วนตรงนี้มีการแข่งขัน David Harris แล้วก็ Ken Doling อ่านไม่ทันนะครับ โอเคนะ LA Lakers ลงไปแล้วนะครับนี่เลยโคบี้ไบรอันนะครับแล้วก็พอลกราซอนแอนดรูแล้วก็โอ้ยอ่านไม่ทันอีกแล้วนะฮะ จะเริ่มขึ้นแล้วนะฮะโอเคครับ เอ้ยรับไม่ทันนะตอนนี้รับไม่ทันเลยนะครับ มาถึงจะได้ไม่ได้ฮะเอา โดนไปเลยฮะ2แต้มนะฮะ3แต้มลงไหม3แต้มลงไหม โดนแย่งฮะตอนนี้ โดนแย่งฮะโดนแย่ง เข้าไหม เฮ้ยเข้าอย่าเข้าอย่าเข้าเข้าครับโอ้โหตอนนี้ LA Lakers กินเน็ตไปแล้วนะฮะ การส่งครั้งนี้นี่ผมยังเล่นไม่เป็นสักเท่าไหร่นะฮะ เก่ง3แต้มก็ลงเลย เดี๋ยวนะฮะ การแข่งครั้งนี้ โดนฟาวล์ฮะเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย มีการต่อยกันกลางสนามนี่ก็ไม่รู้นะ ไม่ลงฮะไม่ลงไม่ลง อะไรอ่ะ เลเกอร์ไปอย่างนี้นะฮะ ไม่ลงนะครับ ไม่เข้านะฮะ ถือว่าฟาวล์นะฮะก็ ฝั่ง LA Lakers ก็ได้ไปนะครับ เข้าอยู่แล้วล่ะ ได้5แต้มฮะ อีกรอบหนึ่งฮะ ส่งไปแล้วส่งไปแล้วส่งไปส่งไป ลูกนี้มหัศจรรย์ไม่มหัศจรรย์ฮะโอ้โห โอ้โหฟาวอีกแล้วมาเอ้ย ทุกครั้งเลยเนี่ย แพ้แล้วอ่ะ เข้าไหมเข้าครับ6แต้มนะฮะ อีกรอบนึงฮะอีกรอบนึงฮะ มีการเป่านะฮะ อาร์เทส เข้าไหมรอบนี้เข้าไหม ไม่เข้าฮะส่งให้ครับตอนนี้ โดนแย่งได้ฮะโดนแย่งได้ตอนนี้โอ้โห โคบี้ไบอัน โอ้โหดัง เข้าไปแล้วครับ ขอบ้างเถอะ แย่งบอลได้ไหม ลูกบาสเราแย่งไม่ได้ เข้าไหม อุ้ย เข้าครับเข้าครับ ส่งไปแล้วส่งไปแล้วส่งไปแล้ว เข้าครับโอ้โห เดี๋ยวนี้จะไล่ตามทันแล้วนะ4กับ8นะ4 8เฮ้ยกระโดดทำไมล่ะ มีการสะดุด เอา defensive foul นะครับ เอาใหม่เอาใหม่ เข้าไหม เข้าไหม เอาฟาวเผลอไปส่ง over and back นะฮะ อะไรล่ะ เข้าไหมโอ้โห เข้าไปแล้ว LA ได้11แต้มแล้วนะฮะคราวนี้ ไม่เป็นไม่ต้องห่วงฮะเดี๋ยวผมจะแก้กลับคืนนะครับ โอเคครับ6-11นะฮะ ไม่มีใครเฝ้าเลยเอาเฮ้ย โอ้ย13ไปแล้ว ไม่มีใครเฝ้าเลย เข้าไหมเข้าไหมเอาเฮ้ยโถ่เอ้ย ไบรอันโคบี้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 ไบรอันจะปล่อยให้โคบี้ไบรอันเข้าได้ครับ Illegal screen โดนอะไรอ่ะผมไม่ทำอะไรผิดสักหน่อยอ่ะ เอา over and back นะฮะ เอาไว้ฮะเอาไว้ฮะ ต้องดูให้ทันนะฮะ เข้าไปแล้ว6-15นะฮะ LA กับ Nets Not Injurious อ๋ออย่า เข้าไปเข้าไป เข้าแล้ว8-15 3แต้มลูกนี้ Defensive foul ปะโถเอ้ยผมทำอะไรผิดอ่ะผมก็แค่จะแย่งบอลเฉยๆอ่ะ เฮ้ยไม่อยากดู มันสะทึงใจ เข้าโอ้ยแพ้แล้วรอบนี้ แพ้แล้วแพ้แล้ว นี่มานี่สิ โอ้ไปสักไกลเลย เอ้ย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  เก็บนี้กลับแย่งบอลได้ครับ ฟาวอีกแล้วลูกโทษ เตะไหมต่อยเลยดีกว่าแม่ มันสะเทือนใจผมอยากดูอะ แต่กล้องถ่ายอย่างเลย ไม่ได้ฮะ การแข่งขันนี้ก็ถือว่าลุงพีไม่ได้เล่นมานานนะฮะ เริ่มแล้วฝั่งลีส่งให้อัลสตันนะครับอัลสตันก็ส่งบอลเรื่อยๆส่งให้วิลเลียมครับวิลเลียมลวนบอลหลุดแย่งกันโอ้โหออฟบาวนะครับ โคบี้ไบรอันนะฮะ ส่งให้ฝั่งนี้ฮะ เราต้องการบอลฮะเราส่งให้เขาหน่อย เฮ้ยไม่ได้ฮะ โอ้โหโดนแยกมา โอ้ไม่มีใครเฝ้านะฮะ อะไรเหรอครับ ไม่เข้าครับโอ้โห โอ้โหครับ เข้าไหมเข้าไหม ไม่เข้า โถ่เอ้ย เน็ตแล้วเอาเวเกอร์นี่ต้องเสียให้นะฮะ เสียดาย ลุงนี้ผมส่งให้ผมให้โมวิลเลียมเล่นเนี่ย เปลี่ยนตัวครับเปลี่ยนตัวตอนนี้ก็ไปมารอบที่2แล้วนะฮะก็ตอนนี้ LA Lakers นำกับเน็ตในนิวเจอร์ซีย์ไป 18-8 อันนี้ส่งให้แฮร์ริส เลี้ยงบอลไปฮะเลี้ยงบอล แล้วก็ส่งให้โลเปสเข้าไปแล้วฮะ10-18 มีหวังว่าตอนนี้คือถ้าเขาชนะเขาจะได้ไปกินข้าวกับผู้จัดการผู้จัดการจะเลี้ยงบุฟเฟ่ให้นะฮะ นี่เฮ้ยอย่าอย่าอย่าครับ โอ้โหกันไม่ดีเลยฮะไปซะหมดเลยนะฮะ ส่งให้ลี3แต้ม3แต้มอุ้ยลี3แต้มครับไม่แต้มแล้วฮะตอนนี้เข้าไม่เข้าเมื่อกี้โอ้โหเสียไปเลยฮะ เข้าไปแล้ว23ฮะ โอ้โหแฮร์ริสครับแฮร์ริส เอา เกิดการแย่งบอลไม่ดีนะฮะ เข้าอีกแล้วฮะคราวนี้รับรองว่าอดกินบุฟเฟ่แน่นอนครับ ไม่เข้านะ โอ้โหถ้า rebound ไม่เก่งนี่โอ้โหแพ้เลยแพ้เลย เข้าตายโลเปสครับโลเปส เอ้ยฟาว โอ้โถเพื่อน โทษครับโทษครับ ฝั่งนี้เน็ตได้นะเน็ตเป็นคนที่ต้องชุด ส่งให้กับโลเปสโลเปสครั้งนี้ เข้าครับ หนึ่งแต้ม โลเปสเอาใหม่นะครั้งนี้ โอ้ย กดผิด เกิดการแย่งบอลเกิดขึ้นครับ เข้าไหมเข้าไม่เข้าครับ ส่งให้ไปส่งให้ไป โดลิงโดลิง เข้าไหมเข้าไหม ไม่เข้าครับโอ้โหฝั่งแล้วเอเลเกอร์ rebound ได้ครับไม่มีใครเฝ้าตรงนี้เลย ไม่มีใครเฝ้าเลยเรียบร้อยโดน slam dunk ไปแล้วจนถึงไม่ถึงกับ slam dunk แต่ก็ dunk ธรรมดา จุบจุบจุบฮาริสฮาริสลูกนี้ได้ไหมมุมตรงเขาไม่ได้ครับถ้าเขาทำไม่ได้โอ้โห มีเหงื่อหลกตกเลยทีเดียวโอ้โหมันเก่ง3แต้มจริงนะฮะ ไม่เป็นไรฮะแฮร์ริสรอบนี้เอาใหม่ครับสัญญากับผู้จัดการไว้แล้วว่าจะไปกินบุฟเฟ่กันหลังจบนะฮะแต่ตอนนี้เขาไม่ชนะเขาเลยเปลี่ยนใจโดลิงเอาส่งให้โดลิงโอ้โหโคบี้ไบอันนี่ตัวเดิมแล้วฮะ เฮ้ยอะไรล่ะครับ ไม่เข้าครับโอ้โหไบรอันต่อครับไบรอันต่อไบรอันต่อโอ้โหเข้าจนได้นะฮะโดลิงส่งให้ครับเดร์แฮร์ริสต่อครับส่งแฮร์ริสส่งให้โลเปสโลเปสเข้าไหมโลเปสเข้าไหมไม่เข้าครับตอนนี้โดนไบรอันโคบี้ไบรอันเจ้าเก่าให้แย่งไปฟิชเชอร์ฟิชเชอร์ตอนนี้ฟิชเชอร์ฟิชเชอร์ตอนนี้ฟิชเชอร์ ฟิชเชอร์ส่งให้อาร์เตสอาร์เตสส่งให้แกซอลแกซอล มันชื่อถูกไหมเนี่ยอ่านชื่อถูกไหมไม่ถูกนะแหมโดนเราเข้าเลย แฮร์ริสต่อนะแฮร์ริสต่อส่งให้ลีลีครับลีลีเคเมนไทอยู่ไหมไม่อยู่ฮะเคเมนไทไม่อยู่เดอร์ไบอันโบบี้ไบอันส่งให้ฟิชเชอร์ฟิชเชอร์ต่อครับฟิชเชอร์ก็ส่งให้โอ้โหโดน slam dunk ต่อรอบนะฮะเอ้าลูกหลุด ส่งสิพี่ แฮร์ริสตอนนี้เลี้ยงบอลไปเลี้ยงบอลไป เลี้ยงบอลไปเอา back foul นะโทษทีฮะแอนดรูไบนัมนะบอลอยู่บายสไป รอบนี้เอาใหม่นะเอาใหม่เอาใหม่นะฮะ เอาอะไรเฮ้ย จบแล้วคราวนี้จบแล้ว ส่งให้ เปิดทางอย่างดีฮะเปิดทางดี เข้าไปไม่ได้ฮะฝ่าวงในฝ่าวงล้อม อะไรเล่าโถเอ้ย อะไรล่ะ อะไรล่ะ โอ้40แล้วครับ11-40นะฮะรอบนี้หวังว่าไม่ได้กินบุฟเฟ่ต์แน่นอนนะกรรมการเครียดแล้วผู้จัดการเครียดแล้ว ไอตัวที่มันอยู่มันเก่งโอ้ยโดนแย่งครับออมออฟบาร์แล้วโอ้ยขอโทษทีมันลื่นไปหน่อยอะ ส่งให้ เอ้ย เข้าไหมเข้า13โอ้โหรอบนี้หวังว่าจบนะฮะครั้งนี้ ตื้อตื้อตื้อ อะไรล่ะครับ จบเลยจบเลย โลเปส เข้าไปแล้ว ตอนนี้เราจะเก็บเล่นแต้มนี้ก่อนนะฮะ โอ้โห อาร์ตันส่งให้วิลเลียมเข้าไหม เข้าครับ17นะฮะตอนนี้ ลงไปแล้วเอ้ยยะ ตอนนี้ เอาเข้าไหมโอ้โห defensive foul ครับไอ้ยาต่อหน้านี้เลย จบแล้วฮะจบแล้วนี่คือการจบแล้วนะฮะ เข้าไม่เข้าครับเยี่ยมเยี่ยม กรรมการกับผู้จัดการนี่มีเครียดกันเลยทีเดียวนะฮะสัญญากับลูกทีมไว้ว่าจะพาไปกินบุฟเฟ่ต์นะฮะ เข้าครับสุดท้ายเข้าครับ เกิดการเครียดอย่างใหญ่หลวงเลยฮะ แอสตันส่งให้กับโตบิอัพ หมดเวลาแล้ว โถเอ้ยนะก็หมดไปแล้วนะครับ2รอบแรกนะครับ ก็ LA Lakers ได้คะแนนนำไป 45 นะฮะต่อนิวเจอร์ซีย์ไป 18 หรือ 16 นะครับ รู้สึกว่าโคบีไบรอันครั้งนี้นี่จะเก่งมากเลยนะฮะแต่ส่วนโลเปสนี่จะทำไว้ไม่ค่อยดีนะเพราะว่าดีว่าสูงแต่ตัวนะฮะ นะเขากันไม่ดีเลยนะรู้สึกว่าทีมนี้จะ rebound ไม่เก่งนะครับ half time ครึ่งแรกนะฮะก็เอาไปว่าวันนี้ลุงพีเอาแค่นี้ก่อนนะฮะลาก่อนนะครับ ออกฟอร์ดแล้วฮะออกฟอร์ด อ๋อนะฮะเอานี่คนโกบ้าโอ้โหคนโกบ้านี่โหลงทุนนะฮะ มีการตกปลาแบบว่าโอ้โห แบบดำน้ำแล้วก็ตกปลานะโอ้นี่บรรยากาศเต็มใจให้เลยนะฮะเนี่ยโหฝนตกแล้วด้วยนะฮะตกปลาไปด้วยนะครับตอนนี้นะใครจะได้ปลาก่อนกันนะครับ
ครับบุ้ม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  บุ้มบุ้มช่วยด้วยโอ้ย
สรุปว่าการตกปลาครั้งนี้เราจะต้องเสียคนไปนะฮะ โกบ้าไหว